โทบี้ลูกหมีน้อยกับหมู่บ้านของทุกคน ในเช้าที่แสงแดดสดใสโทบี้ลูกหมีน้อยจอมซนตื่นขึ้นมาด้วยความสงสัย เขาถามคุณแม่ว่า แม่ครับ ทำไมหมู่บ้านของเราถึงดูมีความสุขจังเลย คุณแม่ยิ้มแล้วตอบว่า นั่นก็เพราะทุกคนมีหน้าที่สำคัญที่คอยช่วยเหลือกันยังไงล่ะจ๊ะ ลองไปเดินเล่นดูสิ แล้วลูกจะเข้าใจ โทบี้เดินมาถึงร้านขนมปัง กลิ่นหอมกรุ่นของขนมปังอบใหม่ลอยมาแตะจมูก เขาพบกับคุณบันนี่กระต่ายน้อยนักทำขนมปังที่กำลังยุ่งอยู่หน้าเตา สวัสดีจ้ะโทบี้ขนมปังพวกนี้จะช่วยให้ทุกคนในหมู่บ้านมีพลังงานในการทำงานวันนี้นะ คุณบันนี่บอกพร้อมรอยยิ้ม ผมขอช่วยได้ไหมครับ โทบี้ถามคุณบันนี่จึงยื่นตะกร้าให้โทบี้ช่วยจัดขนมปังใส่ตะกร้าอย่างตั้งใจ เขาเรียนรู้ว่าการทำอาหารที่อร่อยและสะอาดเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะจะทำให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ต่อมาโทบี้เดินไปที่สวนผักขนาดใหญ่ เขาเห็น คุณเฟิร์น คุณช้างร่างใหญ่ใจดีกำลังใช้พ่นน้ำจากวงรดน้ำต้นไม้ สวัสดีจ้าโทบี้ลุงกำลังดูแลผักและดอกไม้ เพื่อให้หมู่บ้านของเราสดชื่น และมีอาหารดีๆกินกันยังไงล่ะ คุณเฟิร์นกล่าวด้วยเสียงที่นุ่มนวล โทบี้ช่วยคุณเฟิร์นถอนหญ้าในสนาม เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โทบี้ปาดเหงื่อคุณเฟิร์นหัวเราะแล้วบอกว่า งานของลุงอาจจะดูเลอะโคลนไปบ้าง แต่ถ้าไม่มีสวนนี้เพื่อน เพื่อนก็จะไม่มีผักกินนะจ๊ะ โทบี้พยักหน้าเข้าใจว่าทุกหน้าที่ล้วนมีความหมาย ที่ทางแยกกลางหมู่บ้านโทบี้เห็นจ่าบาร์เกอร์ คุณสุนัขตำรวจจราจรยืนตัวตรง ปรี๊ดหยุดก่อนจะเด็กๆ จ่าบาร์เกอร์เป่านกหวีดให้รถหยุดเพื่อให้เหล่าลูกเป็ดเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย โทบี้มองดูด้วยความชื่นชมในความเท่ งานของจ่าคือการดูแลความปลอดภัยและระเบียบเรียบร้อยจ้ะ จ่าบาร์เกอร์อธิบายให้โทบี้ฟัง ถ้าทุกคนทำตามกฎหมู่บ้านของเราก็จะไม่มีอุบัติเหตุ โทบี้ลองสวมหมวกของจ่าบาร์เกอร์ดู แล้วรู้สึกว่าการรักษากฎกติกาเป็นเรื่องที่น่ายกย่องจริงๆ ทันใดนั้นมีลมพัดแรงทำให้กิ่งไม้ใหญ่ตกลงมาขวางถนน คุณบันนี่และคุณเฟิร์นรีบวิ่งมาช่วยกัน เราต้องช่วยกันย้ายมันออกไปนะ คุณเฟิร์นบอกทุกคนเริ่มลงมือทำงานด้วยกันทันที โดยไม่ได้นัดหมาย โทบี้ไม่รอช้า เขารีบเข้าไปช่วยเก็บกิ่งไม้เล็กๆทิ้งลงถังขยะ จ่าบาร์เกอร์คอยอำนวยความสะดวกให้ เห็นไหมโทบี้ เมื่อเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ปัญหายากๆ ก็กลายเป็นเรื่องง่าย จ่าบาร์เกอร์กล่าวอย่างมีความสุข เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มตกดิน โทบี้กลับบ้านไปหาคุณแม่ด้วยรอยยิ้ม วันนี้ผมรู้แล้วครับ แม่ว่าทุกคนในหมู่บ้านสำคัญเท่ากันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนทำขนมปัง คนสวน หรือตำรวจ ถ้าเราช่วยกันหมู่บ้านของเราก็จะอบอุ่นที่สุดในโลกเลย